นะครับวันนี้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะมาปลูกที่ แถวทวีวัฒนานะครับเนาะพุทธมณฑล สายสามนะครับ ที่กรุงเทพนะครับเนาะเป็นปลูกกล้วยนะครับเนาะกล้วยน้ำว้านะครับ ลักษณะดินก็ค่อนข้างดีอยู่นะครับเนาะนะครับนี่ ปลูกกล้วยหน้านี่จะเก็บผลผลิตช่วงหน้าฝนนะครับ นะครับขยะเยอะนะครับในกรุงเทพ นะครับการปลูกกล้วยหน้านี่ก็มันจะไปออกหน้าฝนนะครับในหันก็งามขนาดเลยนี่ครับ กล้วยน้ำว้ากล้วยออง นะครับอันนี้ก็เป็น ระยะห่างประมาณสองเมตรสองเมตรนะครับ นี่ปลูกเซตขุดประมาณสักสามสิบเซนก็ได้นะครับเนาะแล้วก็ เหยียบโคนให้แน่น นะครับอันนี้ก็ปลูก ด้านนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเนาะเหลือประมาณแถมสักสิบกว่าแถวนะครับ นี่เป็นน้ำว้านะครับเนาะ ตอนนี้ก็มีดีมีคนดูแลนะครับเป็นร้านที่เป็นขาย กล้วยแขกกล้วยทอดนะครับอยู่ที่กรุงเทพนะครับเนาะเพิ่นบอกว่ากล้วยอ่ะ หายากนะครับเนาะเขาก็เลยให้เปิ่นมาช่วยดูแลแตนนะครับเนาะ ในพื้นที่ นี่ก็ปลูก เรียบร้อยไปแล้วนะครับเนาะอันนี้เป็นพื้นที่ด้านหลังนะครับ ปลูกยาวไปถึงด้านหน้าเลยนะครับเนาะ นะครับ นี่มุมการปลูกกล้วย น้ำว้านะครับ ดินความชื้นก็จะได้เยอะนะครับนะ มุมฟังนี่ นี่ก็เป็นเห็นมุมนะครับในการปลูกกล้วยนะครับเนาะ ร้อยแปดสิบนอนะครับวันนี้นะครับปลูกร้อยแปดสิบนอ ยาวไปถึงด้านหน้านะครับเนาะ ยาวพุ่นเลย นะครับวันนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนี่ นะครับปลูกกล้วยน้ำว้านะครับเนาะนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบต้นนะครับอันนี้ปลูกพื้นที่ว่างนะครับเนาะ ในการปลูกก็ต้องดูแลเรื่องของการรดน้ำนะครับ รดน้ำ ให้ดีๆหน่อยนะครับมันถึงจะเกิดผลผลิตได้นะครับเนาะ นะ พื้นที่ นะครับ นี่ก็จะเป็นแหมฟังนะครับเนาะ หมดเลย นะครับ ในการปลูกอย่างต่างๆก็ต้อง เอาใจใส่นะครับอันนี้จะเป็น เนี่ยปลูกต้นสูงหน่อยนะครับเนาะสลับสูงเตี้ยสลับกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็งามวางเป็นแถวเป็นแนวนะครับเนาะ งาม ดินก็แข็งหน่อยนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ขอจบตัวอีกกันนะครับสวัสดีครับ